ค่ะ เราก็จะได้ข้าวนิ่มๆ สวยร้อนๆทานนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยจากดอกอัญชันที่เราพูดไป เสร็จแล้วเราก็จะเก็บใส่คอนเทนเนอร์หรือว่าใส่กระติบข้าวเอาไว้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับยายอ้มแม่บ้านอเมริกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานึ่งข้าวใส่น้ำดอกอัญชันนะคะ อันนี้เป็นดอกอัญชันแห้งนะคะ ที่เอามาจากเมืองไทยนั่นแหละอ่าอย่างที่เรารู้นั่นแหละค่ะว่าดอกอัญชันเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะคะ เท่าที่จำได้ข้อแรกเลยนี่คือบำรุงสายตาป้องกันการ ตาฝ้าตาฟาง ตาแฉะ ป้องกันโรคต้อกระจกนะคะ คืออันนี้ ดูแล้วก็จำเอาไว้แล้วก็พยายามที่จะทำกิน เพราะว่าเราอายุมากแล้วนี่เราจะต้องบำรุงสายตาให้มากนะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะเหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ช่วยขับปัสสาวะ แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ช่วยป้องกันพวกมะเร็งอะไรพวกนี้ แล้วก็ที่ชอบชอบอีกก็คือชะลอริ้วรอยและดูผิวพรรณให้เต่งตึงกระชับนะคะ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดด้วย บำรุงเส้นผมให้เงางามดกดำ ช่วยละลายลิ่มเลือดทำให้ระบบการหมุนเวียนของเลือดเนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยจะมานึ่งข้าวใส่ดอกอัญชันนะคะ ว่าทำอย่างไรที่จะให้มันสีมันออกมาสวยงาม แล้วก็ทานได้อร่อย นี่เราจะทำในหม้อหุงข้าวนะคะ ดอกอัญชันที่เราได้มาเนี่ยตากแห้งแล้วนะคะ เอามาล้างน้ำก่อนนะคะ ทีนี้เราจะใช้มากขนาดไหน วันนี้ใช้ข้าวสามถ้วยตวงนะคะ คือการตวงข้าวเนี่ยเราจะเอาถ้วยอันไหนตวงก็ได้ ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องใช้ถ้วยตวงนะคะ จะเป็นถ้วยทานข้าวถ้วยกาแฟหรืออะไรอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ แต่เราตวงนี่เราจะต้องตวงให้มันพอดีปากแบบนี้ ทีนี้ดอกอัญชันเราจะใช้มากขนาดไหน ก็แล้วแต่ว่าถ้าเราใช้มากสีมันก็จะเข้มมาก ถ้าเราใส่น้อยสีมันก็จะเข้มน้อยนะคะ ก็แล้วแต่ความพอใจของเรานะคะ วันนี้ใช้ข้าวสามถ้วยตวง เราจะใช้ดอกอัญชันประมาณหยิบมือหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเอาดอกอัญชันไปล้างน้ำก่อนนะคะ หลังจากที่เราล้าง แล้วเราก็จะเอาน้ำมาใส่แช่ไว้นะคะ น้ำนี้เราจะใช้เป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเลยก็ได้ถ้าเราต้องการไว้ เพราะว่าถ้าในน้ำร้อนแล้วมันจะออกไวมาก น้ำนี้เราจะใช้สามถ้วยตวงนะคะ เราเอาถ้วยอันไหนตวงข้าว เราก็จะเอาถ้วยนั้นตวงน้ำด้วยเหมือนกันค่ะ สามถ้วยตวงแล้วก็จะแช่เอาไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ในระหว่างที่เราคอยน้ำดอกอัญชันนะคะ เราก็จะเอาข้าวของเราไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็ใส่กระชอนเอาไว้ เราล้างสองน้ำนะคะ แล้วก็จะใส่กระชอนเอาไว้เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ อันนี้เราใช้หม้อหุงข้าวแบบเทฟลอนนะคะ ข้าวไม่ติดก้นหม้อนะ หลังจากที่เราเอาข้าวล้างน้ำแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ เราก็จะมาใส่ไว้ใน หม้อหุงข้าวเลย จากนั้นนะคะ น้ำดอกอัญชันที่เราแช่เอาไว้ น้ำเขาก็จะเย็น room temperature หรือว่าอุณหภูมิห้องนะคะ ทีนี้เราก็จะมากรองเอาเฉพาะน้ำใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ เราก็จะมาเทลงเลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเพื่อให้ข้าวรสชาติดีขึ้นนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เกลี่ยข้าวให้มันเสมอกันนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝา หลังจากที่เรากดสวิตช์แล้วนะคะ เราก็จะเลือกเอาเป็น white rice ข้าวขาวธรรมดา หม้อก็จะเริ่มทำงาน แล้วก็ปล่อยให้ทำงานจนกว่าหม้อจะตัดไฟนะคะ หลังจากที่หม้อหุงข้าวของเราไฟตัดแล้วนะคะ เราจะได้ยินเสียงปิ๊บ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  เราก็จะมาเปิดดูข้าวของเรามันยังไม่สุกนะคะ จะเห็นว่าบางเม็ดสุกบางเม็ดยังไม่สุก ทีนี้เราก็จะมาคนข้าวให้มันเข้ากัน หาอะไรจับด้วยนะคะ มันร้อน เราจะ คนไปแบบนี้ให้มันทั่วเลย หลังจากที่เราคนข้าวให้ทั่วแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ แล้วเราก็จะปล่อยให้เขาคีบวอร์มเอาไว้นะคะ หลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะเห็นว่าข้าวของเราสุกแล้ว ก็จะเห็นว่าข้าวของเราสุกนะคะ อีสานว่าเอิ้นสวายข้าว นะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวมันแฉะที่ใดที่หนึ่งนะคะ มันนิ่มมากเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บใส่คอนเทนเนอร์ หรือว่าถ้าใครมีกระติบข้าวก็ใส่กระติบข้าว ถ้าใครไม่มีก็ใส่คอนเทนเนอร์เอาไว้ก็ได้นะคะ เราก็จะได้ข้าวนิ่มๆไว้ทานกันค่ะ แล้วก็ทำง่ายๆนะคะ โอ โอเคค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ